อ๋อสวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวเครื่องสำรองไฟหรือ UPS นะครับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงโควิดอย่างนี้เราคงอยู่หน้าหน้าคอมกันเยอะนะครับ แล้วตัวนี้อ้าวก่อนอื่นเราคุยถึงเรื่องเอ่อ ประโยชน์แล้วก็เหตุผลที่จะเป็นต้องซื้อเขาก่อนนะครับ เหตุผลหลักๆก็มีสองข้อนะ ข้อแรกก็คือเขาจะปกป้องข้อมูลของคุณในยามที่ที่ไฟมันดับไฟตก ให้คุณมีเวลาได้เซฟข้อมูล นะครับ ข้อสองก็คือเรื่องของการปกป้องเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีราคาแพง เขาจะป้องกันเรื่องของไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ ทำให้อุปกรณ์ของคุณเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ขอแนะนำ APC เครื่องสำรองไฟนะครับสำหรับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กขนาดทั่วๆไปดีกว่านะครับ ตัวนี้ หกร้อยยี่สิบห้า วี เอ นะครับสำรองไฟได้ ยี่สิบถึงห้าสิบ นาที ซึ่งเพียงพอต่อต่อการใช้งาน เอาง่ายว่าเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้รับประกัน สอง ปีนะครับ ขอแนะนำอย่างยิ่งเพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากแค่คุณเสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่ม จบมันทำงานของมันเองมันปกป้องคอมพิวเตอร์อันแสนรักของคุณได้นะครับ อันนี้คือตัวเล็กเดี๋ยวต่อไปเราจะแนะนำตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอแนะนำ APC รุ่นใหญ่เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วี เอ หรือ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เหมาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องเสียงทีวีนะครับ เหมาะอย่างมากเพราะว่าตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้งานได้ง่ายมาก มันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยคุณแค่กดเปิดเสร็จเป็นอันเสร็จมันปกป้องได้หมดทุกอย่าง ตัวนี้สามารถสำรองไฟได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเชียวเลยนะครับนะครับ แนะนำอย่างยิ่งเลยสำหรับท่านที่ต้องการปกป้องคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีราคาแพง รับประกัน สอง ปีนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ทาง Hinetcomputer ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ